วันนี้ก็กลับมาอยู่กับกูหลอนเรื่องเล่าอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมก็ได้ไปพบเจอกับเรื่องสุดสยองนะครับในเว็บพันทิป เป็นเรื่องของคุณบอลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า ปั้มนน้ำมันร้าง เรื่องนี้นะครับถูกถ่ายทอดจากคุณบอลนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแทนตัวเองนะครับเป็นคุณบอล ผมเนี่ยมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ เป็นประสบการณ์จริงของตัวผู้เล่าเอง เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบสาม มีอาชีพเป็นรปภ.กะกลางคืน และมีวันหนึ่งผมเนี่ยได้รับคำสั่งจากหัวหน้างานให้เข้าไปอยู่เวรกะดึกในปั้มนน้ำมันร้างแห่งหนึ่ง แทนคนเก่าที่ลาออกไปอย่างกระทันหัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่จะมีคนเฝ้าเฉพาะกลางคืนครับ มีรปภ.สองนาย ซึ่งมีผมกับลุงแก่ๆอีกหนึ่งคนที่เขามาอยู่ก่อนผม ซึ่งปั้มนน้ำมันแห่งนี้เนี่ยก็จะมีเซเว่นร้างและห้องน้ำเก่าๆ แต่ก็ยังมีของอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังเก็บไปไม่หมด และก็ยังมีถังน้ำมันและมีสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยยังขาอยู่เยอะมาก ส่วนตัวผมก็ไม่รู้ที่มาว่าสถานที่นี้มันเกิดอะไรขึ้น มันถึงได้ปิดกิจการไป ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้ในตอนกลางคืนเนี่ยน่ากลัวมากๆ ถึงมันจะติดถนน แต่ก็แทบไม่มีรถผ่านไปมาเลย ปั้มนน้ำมันแห่งนี้อยู่ติดถนนนะครับ และมีสังกะสีล้อมรอบ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณสิบห้ากิโล วันนั้นผมก็มาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ซึ่งเข้ากะกลางคืน พอถึงเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ย ผมก็มาเข้าเวรที่หน้างานเรียบร้อยแล้ว และหลังจากที่ผมเข้าเวร ผมก็ได้นั่งคุยกับคุณลุงตามปกติ คุยนู่นคุยนี่ ไปตามเรื่องเลยครับ เพราะว่ามันเหงา แต่อยู่ๆ ลุงแกเนี่ยก็ได้บอกกับผมว่า ไอ้หนุ่ม แกอย่าเดินมาเข้าห้องน้ำตรงนั้นนะ ถ้าปวดฉี่เนี่ยให้แกฉี่ใส่กำแพงได้เลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็งงนะครับ และลุงยังได้บอกต่ออีกว่า ถ้าปวดหนักเนี่ยให้บอกลุงก่อน และลุงจะพาไป และอย่าไปเข้าห้องน้ำนะ และห้ามไปบริเวณนั้นเด็ดขาด ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ คิดว่าคงไม่มีน้ำมั้งก็เลยไม่อยากให้เข้าไป แต่ที่ห้องน้ำเนี่ยก็มีไฟติดอยู่หนึ่งหลอดนะครับ และมีแค่หลอดเดียว แสงสว่างเนี่ยก็ริบหรี่แต่ก็โอเคครับ คืนแรกผ่านไป ก็ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอมาคืนที่สองเนี่ย ผมก็นั่งคุยกับลุง คุยไปคุยมา ลุงแกเนี่ยก็ของงีบไปก่อน ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเห็นจะได้ ไอ้ตัวผมเนี่ย ดันปวดท้อง ดันมาท้องเสียตอนนี้ จะปลุกลุง ไอ้เราก็เกรงใจ ปวดท้องหนักมาก ทำให้ผมเนี่ยกั้นไว้ไม่ไหว ผมก็เลยตัดสินใจหาที่รองน้ำเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปใช้ห้องน้ำ อย่างที่บอกครับ มีไฟแค่หน้าห้องน้ำ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็มืด ส่วนตัวผมเนี่ยก็เลือกเข้าห้องแรกเลย ที่ที่ใกล้แสงไฟสุด พอเข้าไปได้แป๊บเดียว ยังไม่ได้ปลดกางเกงเลยครับ ก็มีเสียงดังโป๊ะออกจากห้องข้าง แล้วก็เหมือนมีคนเนี่ยเอาเท้ามาเตะที่ข้างๆห้องที่ผมอยู่ ตอนแรกเนี่ยผมก็แปลกใจนะครับ นึกว่าขโมยหรือเปล่า เลยตัดสินใจเดินออกมาจากห้องน้ำ และเอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปดูห้องข้างๆ ที่มีเสียงดังขึ้น แต่พอส่องไฟเข้าไปเท่านั้นแหละครับ ผมนี่แทบเป็นลมก้าวขาไม่ออก ร้องไม่เป็นภาษา เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือมีคนผูกคอตายในห้องน้ำ สภาพคือลิ้นจุกปาก เน่าเละตาถลน ห้อยโตงเตงเท้าแกว่งไปมา กระแทกกับห้องข้างเนี่ยมีเสียงดังโปะ โปะ โปะ พอผมตั้งสติได้ ก็ร้องแหกปากแล้ววิ่งออกมาเหมือนจะเป็นลม ไม่เคยกลัวอะไรสุดขีดแบบนี้มาก่อนเลยครับ ผมเนี่ยตกอยู่ในสภาพของคนสติหลุดเลย พอผมวิ่งออกมาได้ ลุงแกก็ร้องตะโกนว่า ไอ้หนุ่ม ตั้งสติ ตั้งสติก่อนใจเย็นๆ ลุงเตือนแกแล้ว ว่าอย่าเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้น พอสงบสติอารมณ์ได้เนี่ย ลุงแกก็ได้มาเล่าให้ฟังครับว่า ไอ้คนเก่าเนี่ยที่เขาลาออกไป ก็เจอแบบเดียวกันกับผมนี่แหละ ห้องน้ำที่นี่ มันก็มีคนมาผูกคอตาย และเฮี้ยนมากๆ จนไม่มีพนักงานคนไหนกล้าอยู่ เขาถึงได้ปล่อยร้างนี่ไง พอผมเจอจังๆแบบนี้ ผมก็ไม่กล้าทำงานที่นั่นอีกเลย และลาออกทันทีในวันรุ่งขึ้นเลยครับ เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ต้องขอขอบคุณเรื่องจากคุณบอลขอนแก่นนะครับ